เพราะว่าผมนะครับเห็นคุณลุงนะครับที่เป็นโรคอัมพาตพึกนะครับไม่สามารถเดินได้นะครับได้รับการรักษาโดยแพทย์แผนไทยโดยการบําบัดการนวดการปราคบนะครับทําให้กลับมาเดินได้อีกครั้งนะครับทําให้ผมนะครับรู้สึกสนใจนะครับในศาสตร์ด้านนี้ครับก็เลยมาเยียนที่นี่ครับสวัสดีครับสามานุฒิชัยปียเรียครับชั้นปีที่2หลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยวิทยาลัยการสาธารณสุขศรีินทรจังหวัดตรังครับ เพราะว่าตอนเด็กๆนะครับผมได้มีโอกาสไปเห็นการรักษาของหมอพื้นบ้านนะครับที่ให้บริการด้านการจัดแต่งมลูกทําให้ผู้ป่วยนะครับไม่จําเป็นต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลครับก็สามารถหายได้โดยการรักษาของหมอพื้นบ้านครับครับก็ง่ายๆเลยครับจากการที่เราทําการบ้านใช่ไหมครับเราก็จะมีอาการปวดหลังใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะนํามาได้ก็คือดูสีดัดตนที่เราเรียนไปนะครับเราก็สามารถนําท่าเหล่านั้นนะครับ มาประยุกใช้นะครับแล้วก็มารักษาตัวเองนะครับในอาการเบื้องต้นได้ครับในเรื่องของการกินเนี่ยเราก็จะรู้มากขึ้นครับว่าอาหารไหนมีประโยชน์หรือว่าต้องใส่สมุนไพรไหนลงในอาหารบ้างครับครับก็ได้นําความรู้นะครับในส่วนของท่ากายบริหารนะครับมาบอกกับพ่อแม่นะครับเพื่อที่จะให้ผ่อนคลายนะครับอาการปวดเมื่อยครับหลังจากการทํางานนะครับและผมนะครับยังมีการแนะนํานะครับในส่วนของการใช้สมุนไพรนะครับ ในการนำใบเตยมาทำเป็นชานะครับเพื่อให้พ่อแม่ได้ทานลดความดันโลหิตสูงกันครับครับผมนะครับก็อยากจะทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน,นะครับในแผนกของแพทย์แผนไทยครับผมก็จะส่งมอบองคความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยให้กับประชาชนนะครับก็ อย่างเช่นการส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูนะครับและก็จะมีการใช้ยาสมุนไพรนะครับการประดุงคันไทยนะครับก็จะมีการนวดไทยการใช้ฤาษีดัดรนครับครับเพราะว่าที่นี่นะครับมีคลินิกนะครับที่ให้เราได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ในคลินิกเนี่ยก็จะมีการทํายาสมุนไพรนะครับการดูแลมันดาหลังข้อนะครับการอบซาวนาและก็การนวดครับ ครับสำหรับน้องๆท่านไหนนะครับที่สนใจสาสตด้านการแพทย์แผนไทยนะครับก็สามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะครับ